ครับวันนี้ก็เป็นวันดีเนาะ
สวัสดีครับ
ที่ต้นก็มาด้วยนะครับ
<laughs>
วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับวันที่
อ่า เดือน
7 เดือน 7 นะครับ
เออ
ซึ่งเป็นเดือนเกิดของบ่าวเบียร์เองนะครับเดือนเกิดวันที่ 21 กรกฎาคม
ครับ
นะครับผมก็แล้วก็นี่คือนี่ของขวัญ
ตาม รถ
นี่คือของขวัญ
อ้าวนึก
ใน4 ปีกว่าๆที่แล้วนะครับ นี่คือของขวัญใน4 ปีกว่าๆที่แล้ว ที่บ่าวเบียร์ซื้อ ตอนที่อยู่กับพี่ตั๊กแตนที่อยู่กรุงเทพนะครับผม
ก็ซื้อในช่วงวันเกิดเนี่ยแล้ว
แมน เป็นของขวัญแล้วก็วันนี้ก็เป็นเดือนวันเกิดของเบียร์อีก ตอนนี้นะฮะก็เหลือ2 งวดสุดท้ายนะครับทุกคน เหลือ 25,000 เหลือ 20,572 บาท นะฮะในรวมค่าโอนเนี่ย
อืม
เหลือ2 งวดสุดท้าย 2 งวดสุดท้ายนะครับเบียร์ก็จะโอนจ่ายแล้วก็ปิด ยอด ต่อไปแล้วก็จะไม่มีหนี้แล้ว นะต่อ
ยินดีด้วยนะครับ
ไปเราก็จะไม่มีหนี้แล้วก็จะไม่มี เพราะว่าบ้านมาเบียร์ก็หาเงินสดสร้างนะครับ แล้วก็ รถผ่อนแค่รถช่วงโควิด
อืม
ก็ถือว่า บริษัทของถือว่าเก่งเติบเพราะว่าในช่วงโควิด
หาไม่ยากเนาะ
เก่งเก่ง
หาเงินยากแต่เขาสามารถตั้งตัวได้ในช่วงโควิด
ใช่ เก่งมากครับ
แล้วก็กลับมาอยู่บ้าน
อ่า
จนมีบ้าน มีบ้านตอนแรกนะมีเงินมีตังแต่งงานก่อนดิ
อ่า
แต่งงานกับก๋วยเตี๋ยวก่อนเงินคาดอกคาดองเงินจัดงานกับโอ้หลายแสนแล้วตอนนั้น แล้วก็มาสร้างบ้าน สร้างบ้านก็หลักล้าน หลักล้านนะครับ แล้วก็ รถก็หมดแล้วนะครับเราก็จะผ่อน วันนี้ก็จะเป็น ปิดยอด เอา สองวันสุดท้าย เบิดหนี้เบิดสินสักทีครับ
อันนี้บ่าวเบียร์ปิดไว้เลยบ่
ปิดหมดเลย ไม่มีหนี้แล้วบาเบียไม่มีหนี้แล้ว
คือปิดวันนี้เลย
หมดหนี้แล้ว ใช่
อันนี้นี่ผมมาแสดงความยินดีกับบ่าวเบียร์นะครับก็ดีใจด้วยเลย
ใช่ อันนี้ไม่หล่อเลยมาแสดงความจริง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 เลย
เออ เออ จริงๆจริงๆครับ
นี่เป็นหนี้
อ่า
นะ
เร็ว2 งวดสุดท้าย
นี่เราก็จะโอนจ่ายเลย มาสแกนเลยได้ไอ้
สแกนแล้วก็ระบุยอดลงไป
เออของข่อยแมน
อันนี้ QR code ใน YouTube เห็นได้ไหม
ได้
ได้นะ
20572
นี่นะครับ
20572 20572 20572
โอเค
นี่นะครับ
20,000
งวดสุดท้าย ของรถคันนี้บางทะเบียนรถที่ไหน
นะ
เพิ่งออกงานเลยพี่น้อง
89
89โอ้ยวันนี้นะครับหนึ่งขาเด้อ
89 ตอนแรก889ไปที่นี่ไปถ่ายรายการออกช่อง 3ว่าจะซื้อ 03เลขซื้อหวยอะนะ
บอกใคร
โอ้ย
คอยงงกับบ่าวเบียร์เจ้าคือตั้งกล้องต่ำแถบประตูตรงก้มลงไปนี่แม่
ตามหมอไอ้
เออแงนขึ้นอีกแม่เอ
เออ
อโอ้คนปวดเอว
อ้าวโอนจ่ายเรียบร้อย นี่ครับ ปึ๊บ
นี่นะครับเรียบร้อยจบแล้ว
ว้าว โอ้ยละบอก
ยินดีด้วยยินดีด้วย
เรียบร้อย
อ่า
ดีใจค่ะวันนี้กับ
ยินดีด้วยกับคุณอยู่นะครับนะ
หมดนี่ ก็คือแบบหาเงินแบบตั้งตัวอย่างเดียวเลยนะครับ
อืม
เรียบร้อยโอนใจเรียบร้อยหมดหนี้หมดสินแล้วนะครับไม่มีหนี้ไม่มี อีหยังทั้งสิ้น <laughs> เบิดไฟโล่งแล้ว
เอารถไปอีกไป
โอ้ย
อีกคัน
รถ ตอนแรกนะตั้งใจว่าจะซื้อรถหลายๆคันมาที่นี่
<laughs> อืม
ซื้อมาเฮากับโบค่อยเดี๋ยวใส่มา ก็เลยว่าเหมือนโทรศัพท์อะใช้ให้มันเก่าให้มันพังแล้วค่อยซื้อใหม่
อ่า
รถคือกัน
อืม
ซื้อมาเขามาจอดที่ใหม่ซื้อมันกับเก่าหนูขึ้นกัดสายดวงสายไฟมันก็คือเก่าให้ก็เลยแบบ
ไม่ไม่
ก็เลยใช้ทีละคันดีกว่า
มีเท่าที่เราจะใช้จริงๆดีกว่า
แมนใช่
เรามาจอดไว้เราก็ต้องจ่ายค่างวดรถค่า
แมนแมนภาษีอีก
ค่าประกันภาษี
ภาษีอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราซื้อมาเฉพาะที่เราจะใช้จริงๆดีกว่า
ประกันอีกแมน แมนเพราะว่ามันเราจะเดินทางไกลเราก็เอาของลงก็ไปเดินทางไกลได้
อืม ใช่
ไม่เป็นไร ก็รอใช้จนคุ้มค่าเลยพี่น้องจนอยากได้ไม่ดีกว่าที่ซื้อแต่ว่าอันนี้มันยังดีอยู่
เออ ครับ
ยังดียังใหม่อยู่ในรถเบียร์น่ะเพราะว่า เราไม่ค่อยได้ไปขี่ไปไกลเลยเราขี่แบบใกล้ๆขี่แบบ
อืม
ไปแค่ไปขายของอันนี้ยิ่งมาหอดหาเมือน ทั้งหมดหาเมือนเลยไหม นะครับ